สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ลุงช่างก็พาพัฒนานะคะลานองค์ปู่นะคะ เสียงเครื่องดังแล้วนะคะ ตัดหญ้านะคะ วันนี้แดดดีนะคะ ฝนไม่ตกนะคะแม่ดาก็เพิ่งให้อาหารจำปีเสร็จนะคะ เพิ่งให้อาหารจำปีเสร็จแล้วก็จะไปทางด้านหน้านะคะ ไปเก็บกวาดหญ้านะคะ ไปค่ะ ดอกกุหลาบยามเช้านะคะ แสงแดดเจิดจ้านะคะ ลูกหมากก็ทกลกนะคะ ก็โตวันโตคืนนะคะ สวย ต้นอันนี้ก็โตไวไวอุ้ยดอกนะคะ ดอกสบา ไปค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บหญ้าทางนี้เนาะ ว้าว อันนี้ออกดอกสวยงามมากเลย ปกคลุมพื้นที่หมดแล้วอุ้ยองค์ปู่สีเหลืองทองเจิดจ้า ตัดแต่งกิ่งนะคะ เครื่องที่คุณแม่อำพรแซ่ทึงนะคะ ให้มาพัฒนาลานองค์ปู่นะคะนี่จะแต่งทรงไหนก็ได้สบาย ไม่ต้องออกแรงเยอะค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วแต่งแต่งให้เป็นทรงพุ่มนะคะ จ้า
ถุงถุงมาถุงมา
เมื่อก่อนมันเป็นต้นอะไรนะลูกเนี่ยอ้าวน้ำมันหมดบอก
ถุงมาเด้อพี่น้องเด้อมามา
เอาถุงมาบ่
เออพอดีเราก็ถือมาแล้ววันนี้ <laughs> พอดีเลย
หอบใส่รถเข็นดีไหม
ถุงเมื่อวานเราอยู่ไหนนี่
ไม่ถุงเมื่อวานเอาไว้ใส่หญ้าอันนั้นนะ อันนี้มันเป็นเศษใหญ่ๆนะใส่รถเข็นเลยเนาะรวมๆกันไว้แล้วก็ใส่รถเข็นเลย
โอ้ใครมาถอนหญ้าล่ะแก้ว
ดาดากับเพื่อนๆ
ตรงนี้หญ้าตรงนี้ป่ะ
หลังวันมาแต่เช้าเลยนะคะ
ไปเอาแล้วครับขอบคุณครับ
ลุงจะไล่น้ำมันออก
คุณ
ก่อนที่จะเก็บเครื่องต้องเอาน้ำมันออกให้หมด
อืม
ต้องไล่น้ำมันออกให้หมดนะคะ โน่นค่ะมี FC มานะคะ เฮ้ย
พูดแล้วจะ
โตขึ้นหนูอยากเป็นพญานาค
ย่าขนลุกเลยโอ้ยโตขึ้นหนูจะเป็นพญานาค ลูกหลานพญานาคมาด้วย
วาดรูปก็วาดแต่พญานาค
อ้าวเหรอคะ
อืม
เดี๋ยวคุณแม่อยู่ที่ร่มมั้ย
หนูวาดรูปหนูก็วาดแต่พญานาค
แล้วหนูรำถวายพญานาคได้ไหมครับ
ดูสิ
เออรำถวายพญานาคได้ไหมครับ ลองรำให้ดูหน่อยสิ โอ้โห อุ้ยรำพญานาคได้ลูกหลานพญานาคจริงๆนี่
ขนลุกเลย
เฮ้ย
หนูไปรำตรงที่ร่มมันนั่นไงตรงที่ร่มนุ่นนู่นไง
อ่ะรำสวยๆนะครับ
เขาเคยมาหรือยังครับเนี่ย
รำสวยๆครับ
เพราะว่าจำได้อยู่ก็เคยมาแล้ว
เคยมาบ่อยแม่
อ่ะรำตรงที่ร่มมาแหละลูกรำให้ดูหน่อยอู้อยากเห็นจังเลยรำ
อ่ะรำรำรำลูกโอ้
น่ารักมากเลยน้องไฮกัน น้องไฮกันบอกว่าชอบ
รำตรงที่ร่มลูกรำร
อ่าเดินดูได้เลยครับลูก
หนูรอดท้อง
ำอ๋อลอดท้องจะได้แข็งแรงลูก
เป็นไงบ้าง
จะได้เรียนหนังสือเก่งๆนะครับ
ตั้งแต่แม่ไปอยู่ร่มดีกว่าเพราะว่าแม่จะได้ไม่ร้อน เดี๋ยวแม่เรา
หาปู่หน่อย
อ๋อแล้วแล้วแล้วเขาเคยรำไหมเนี่ยเขาเคยร
ลำไปดูเขาลำมากกว่า แล้วก็อยากลำ
ำอ๋อ
อยากลำพญานาค
ต่อไปก็จะเป็นนางรำ
โตไปแม่หนูจะเป็นนางรำจะรำให้ปู่พญานาค
อ๋อ
มือแถของเรา
นี่ค่ะ คือ
ลูกหลาน
ในจิตใจเขาเป็นลูกหลานพญานาคเขาก็เลยอยาก
ปีนี้มารำบวงสรวง
จะรำถวาย
วันไหน
มากับชาวบ้านวันที่สิบธันวา
สิบธันวา
สิบธันวา
งานประจำปีเลยฮะ
งานประจำปี
ไม่ไปไหนไม่อยากไปไหนอยากไปหาปู่ก็จะไป
อืม
ไม่มาตรงนี้ก็จะไปคำชะโนดเนาะอืม
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็ให้มา
เป็นงานบวงสรวงใหญ่งาน
สายยานพญานาคลูกหลานพญานาคเขาก็จะอยากมากราบไหว้
งาน ปาริจิต
ค่ะวันที่
แต่บ้านคุณแม่อยู่ที่ไหนนะ
ปู่
สิบธันวามานะคะทางนู้นมา
บ้านวาด
อยู่บ้านว่าน
อยู่บ้านว่านอ๋อ
มันบ้านที่เราไปทำไอ้นั่นน่ะ
อืม
พวกทอดเทียนทอดผ้าป่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืมเขาจะกราบเห็นปู่เขาจะกราบไปที่ไหนก็จะกราบทุก
อืมไหนน้องไอ
อ๋อ
กราบ
กันอยู่ไหนลูก
กราบทุกที่
อ๋อไปกราบข้างล่าง
น้องไอกันอยู่ตรงไหน
มีพี่น้องกี่คน
ไปกราบปู่ข้างล่างเหรอลูก
โอ้ขึ้นมาแล้ว
อ๋อมีคนเดียวเลย
ลูกคนเดียว ชอบพญานาคโตขึ้นถามว่าเป็นทหารไหมไม่เป็นอยากเป็นพญานาค
แดดก็ร้อนเกิน
อืม
มาอยู่ในร่มสิลูก
ปั้นเนี่ย
น้องให้กันมานี่หน่อยลูก
ไม่เอาอะไรนะซื้อ ซื้อดินน้ำมันปั้นรอบบ้านไป
น้องให้กันมาอยู่กับแม่หน่อยเร็วถ่ายรูปกับแม่หน่อยถ่ายรูปกับแม่หน่อยถ่ายรูปกับมามีหน่อยเร็วนี่นี่ถ่ายรูปกับแม่หน่อยลูก
อ๋อลูก
อ่ะ
ยื่นค่ะเราเรียกว่า
ลูกหลานปู่
เป็นลูกหลานองค์ปู่เนาะ
องค์ปู่
นะคะอยู่บ้านบ้าน น้องให้กันวันที่สิบธันวามานะครับเขามีงานจะรอดูนะลูกนะ
ไปฝึกรำให้สวยๆนะครับ
จะบอกยายมา
จ้า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะแอนจะเตรียมรางวัลให้
ไปฝึกรำให้สวยๆนะครับ
เออเดี๋ยวจะเตรียมรางวัลรางวัลให้นะ
จะได้มารำถวายปู่
ไปซ้อมก่อนไปซ้อมก่อนไปซ้อมรำ
ครับ ซ้อมรำก่อนนะซ้อมรำให้สวยเลยนะ
โอ
เออ้รำ
ว่าไง
อื
โอ้
โอ
มนั่นแหละ
เขามีพื้นฐานอยู่แล้ว
้ แต่เขาชอบอยู่แล้วอืมชอบ
เขาชอบเขาชอบ ชอบพญานาคมากเป็นชีวิตจิตใจ
ปั่นก็ปั่นแต่พญานาค
อืม
นั่นชอบปั้นพญานาค
อ๋อปั้น
น้ำมันมี
ก็
พญานาค
หลายก้อนก็ปั้นแต่เสียง
ดูแต่พญานาค
เอาตอนแรกกับสี่ขวบสามขวบสี่ขวบเนาะ
ดูก็ดูแต่พญานาค
หนูดูหนูก็ดูแต่พญานาค
ตกใจเนาะ วาดรูปเนาะวาดไปวาดมาวาดเหมือนพญานาคมากเลยแบบว่าขนลุกเลยเอ้า
อ๋อ
อืม
ทำไมวาดรูปพญานาค
อ๋อ
จ้ะ
อืม
อืม
เมื่อกี้ย่าก็ขนลุกเลย
อืม
อืม
ก็เลยเอ้าชอบพญานาคจริงๆก็เลยที่ไหนมีพญานาคจะพาไป
อืม
จ้ะ
อ๋อ
เอาเห็นเด็กน้อยฝาแฝดที่มาวันเด็กไหมวันนั้นอ่ะแม่เขาเอาซาใส่ซาเล้งมา
อืม
เด็กสองคนน่ะตัวเล็กๆนะ มาเห็นรูปองค์ปู่พญานาค
ขอให้หนู
ยกมือสาธุพร้อมกันเลย
อืม
จ้า
เด็กฝาแฝดน่ะเห็นแล้วจนขนลุกเลย
อืม
อุ้ยตอนวาดรูปแบบขนลุกเลยว่าเอ้าเด็กแค่นั้นคือทำไมวาดรูปได้
เนาะนี่เลย
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ